ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 458 ของวิเศษอย่างที่สามของนครอลหม่าน ป้ายอลหม่าน9ชั้นฟ้ามีภาพสลักทั้งสิ้น9ภาพ ภาพที่1ภาพหยาดฝน มีเม็ดฝน9หยด แต่ละหยดแฝงจิตสำนึกที่แตกต่างกัน ตอนที่หลัวเฟิงดื่มด่ำอยู่กับตัวอักษรทั้ง108ตัวนั้น ได้คอยเปรียบเทียบกับสิ่งที่ซึมซับจากภาพหยาดฝนอยู่ตลอดเวลา ใน108ตัวอักษรนั้น มีตัวอักษร9ตัวที่เทียบเคียงได้กับภาพหยาดฝน ตัวอักษร9ตัวนี้กับหยาดฝน9หยดนั้น หลัวเฟิงรู้สึกได้ว่ามันแทบจะเป็นสิ่งเดียวกัน รอยขีดข่วนที่ซับซ้อนของตัวอักษรทั้ง9ทำให้หลัวเฟิงรู้สึกถึงเพลงกระบี่9ชุดได้ลางๆ ลึกล้ำ ยิ่งหลัวเฟิงศึกษาตัวอักษรทั้ง9ตัวนี้ ก็ยิ่งรู้สึกถึงความลึกล้ำอย่างคาดไม่ถึง เพลงกระบี่แต่ละชุดล้วนเป็นหลักการของมิติแห่งจักรวาลชนิดหนึ่ง เพลงกระบี่แต่ละชุดล้วนอธิบายถึงบางสายของหลักวิถีแห่งมิติจักรวาล แม้ว่าความรู้สึกเบื้องต้นสามารถวิเคราะห์ได้ว่าตัวอักษรทั้ง9เทียบเคียงได้กับภาพหยาดฝน แต่การเทียบเคียงกับการเรียนรู้นั้นมันต่างกันมาก อย่างเช่นคนที่รู้ภาษาอังกฤษ แต่มองเห็นตัวอักษรที่เหมือนกัน ก็ยังสามารถเทียบเคียงได้ว่าเป็นตัวอักษรเดียวกัน แต่การเรียนรู้ภาษาอังกฤษกลับยากกว่าการจะจำแนกตัวอักษรเป็นพันเป็นหมื่นเท่า นี่คือสิ่งที่หลัวเฟิงเป็นอยู่ณขณะนี้ ในขณะที่หลัวเฟิงดื่มด่ำอยู่บนดาดฟ้า อาคารฝึกยุทธหลังนั้น ปปถาที่ไม่มีอะไรทำอยู่ในมิติของสนับแขนกลับต้องอุทานในใจ มันบ้าบอจริง มีอย่างที่ไหนมีวิธีอย่างรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติแบบนี้ได้ด้วย ต่อให้พี่ใหญ่ที่ได้เป็นอมตะชน แล้วยังศึกษาหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนี้ เหลียนลั่วผู้นี้สมแล้วที่เป็นยอดอัจฉริยะอันดับหนึ่ง ในศึกอัจฉริยะนับล้านล้านปี อัจฉริยะก็คืออัจฉริยะ จะทำอะไรก็วิปริตสุดๆแบบนี้ ที่จริงการหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติไม่จำเป็นต้องซับซ้อนขนาดนี้ เหมือนคนบนโลกจำนวนมากที่เรียนคอมพิวเตอร์ ต่างก็เรียนไปด้วยโปรแกรม Word แค่เรียนรู้วิธีการใช้ให้เป็นก็เอาไปใช้ได้แล้ว แต่เหลียนลั่วกลับแยกแยะหลักการของหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติออกมา แล้วบรรยายด้วยตัวอักษร 108 ตัว เหมือนเป็นการคัดเขียนโปรแกรม Word เหลียนลั่วไม่ได้ทำแค่หัดใช้ให้เป็น แต่ศึกษาวิเคราะห์ลงไปถึงระดับโปรแกรม จนเรียนรู้ว่าวิธีการเขียนโปรแกรมเป็นอย่างไร นี่คือการแยกแยะหลักการ การหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอแห่งจักรวาลก็เช่นเดียวกัน ในความหยั่งรู้ที่เลือนลางนั้น ช่วยให้ผู้ฝึกฝนเข้าใจว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะดีขึ้น ทำอย่างไรถึงจะถูกต้อง ดังนั้นอาศัยความรู้สึกที่อัศจรรย์ในความอัศจรรย์นั้น ช่วยสรรสร้างวิธีการจู่โจมที่แฝงพลังงานต้นตอ จึงทำให้อานุภาพรุนแรงอย่างเหลือเชื่อ แต่ความรู้สึกนั้นถูกเรียกว่าอัศจรรย์ในความอัศจรรย์ หากมีคนสอบถาม พวกเขากลับไม่สามารถบรรยายออกมา ได้แต่อุทานว่าเรียนรู้ได้แต่อธิบายไม่ถูก ผิดแล้ว คำว่าอธิบายไม่ถูกเป็นคำผายลม เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่อธิบายไม่ถูก แต่ยอดนักรบจำนวนมากแม้กระทั่งอมตะชน ยังไม่ได้ทำความเข้าใจในหลักการที่แท้จริง ย่อมอธิบายไม่ได้เป็นธรรมดา ยกตัวอย่างเช่น ร่างแยกเผ่ามารสังหาร สามารถอาศัยความสอดคล้องกับหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ ช่วยให้อำนาจการต่อสู้สูงล้ำอย่างอัศจรรย์ แต่ถ้าจะให้อธิบายหลักการของสายมิติ ร่างแยกเผ่ามารสังหารกับร่างมนุษย์ที่เป็นร่างหลักมันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนเหมือนกัน สมแล้วที่เจินเยี่ยนอ๋องอยู่ในระดับใกล้เคียงกับจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาล ใช้ให้หลัวเฟิงมาวิเคราะห์หลักการของหลักพลังงานต้นตอสายมิติ ถือเป็นแนวคิดที่ถูกต้องอย่างยิ่ง ปปถารู้กระจ่างดี เพราะเขาเคยเห็นขั้นตอนการฝึกฝนของฮูเหยียนต้วน เจ้าอุกกาบาตทมิฬมาแล้ว ตอนที่เริ่มต้นฝึกมันรุดหน้าเร็วมาก แต่ว่ายิ่งเป็นช่วงหลังก็ยิ่งยาก ยิ่งลึกซึ้งก็ยิ่งรู้สึกว่าหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ มันอัศจรรย์ในความอัศจรรย์ ยากที่จะรู้กระจ่างได้ทั้งสิ้น สมมุติว่าเริ่มต้นด้วยการศึกษาหลักการของหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ ก่อนค่อยๆศึกษาไปทีละชั้น บางทีอาจจะช้าตอนเริ่ม แต่ในช่วงท้ายๆ ความรุดหน้าก็จะยิ่งเร็ว ปปถาถอนใจ มิน่าล่ะ พี่ใหญ่ในสมัยนั้นต้องใช้เวลาตั้งหลายสิบล้านปี ค่อยพอมีคุณสมบัติระดับชั้นอำมาตย์ แต่เลียนลั่วคนนี้ไม่ถึง100,000 ปีก็สำเร็จอมตะชน และตำแหน่งอำมาตย์ทันที นี่คือระยะห่าง ตอนฉันใช้ท่าล่าง แค่ขยับก็สร้างร่างมายาได้20กว่าร่าง แต่ทำไมถึงเกิดร่างมายามากขนาดนี้ ฉันไม่เคยรู้เลย หลัวเฟิงศึกษาอยู่นาน จนกระทั่งรู้สึกเหนื่อยล้าจนต้องถอนตัวเองจากความดื่มด่ำ ถึงได้แตกตื่นตอนนี้ถือว่าฉันพอเข้าใจบ้างเล็กน้อยแล้ว แค่เข้าใจเพียงเล็กน้อย แค่ความเข้าใจผิวเผินนี้ก็ทำให้หลัวเฟิงต้องแตกตื่นแล้ว ปปถา ฉันศึกษาไปนานเท่าไหร่ หลัวเฟิงถาม 18 วันเศษ ปปถาตอบ เกินครึ่งเดือน ฉันเพิ่งได้เรียนรู้เพลงกระบี่ชุดแรกแค่ผิวเผิน หรือหลัวเฟิงแอบตกใจ การหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอกับการศึกษาหลักการของมัน นั้นเห็นชัดว่าความยากมันต่างกัน ด้วยความเร็วของฉันในระดับนี้ จะศึกษาเพลงกระบี่ชุดแรกจนกระจ่างต้องนานแค่ไหน น่าเสียดายนักที่ฉันไม่มีเคล็ดวิชาโลหิตลอยล่อง ตัวอักษร108ตัวนี้ อย่างไรก็เป็นแค่ตัวอักษร เคล็ดวิชาโลหิตลอยล่องต่างหาก จึงเป็นวิธีการฝึกฝนที่เหลียนลั่วผู้บัญญัติวิชาได้อธิบายไว้อย่างละเอียด หากมีตำราเคล็ดวิชานั้น หลัวเฟิงเชื่อมั่นว่าความคืบหน้าในการศึกษาจะต้องเร็วขึ้นมาก ขาดแค่800คะแนนหลัวเฟิงกัดฟัน หลัวเฟิงฝ่าสะพานเชื่อมนภาครั้งแรก ได้ก็ได้มา 1,000 คะแนนแล้วไม่ใช่หรือ ฉันรู้ หลัวเฟิงส่ายหน้า แต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีความเชื่อมั่นเต็มร้อยว่าจะผ่านสะพานเชื่อมนภาชั้นแรกได้ หลายวันมานี้ อย่างน้อยสิ่งที่ศึกษาจากป้ายอลหม่าน9ชั้นฟ้าก่อนหน้านี้ ได้ย่อมซึมซับหมดแล้ว การหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติก็ล้ำลึกมากขึ้น เวลานี้ถ้าใช้กระบวนท่ากระบี่นภาอีก ก็อาจจะชนะได้ แต่ก็ไม่ได้มั่นใจเต็มร้อย ถ้าฉันเรียนรู้เพลงดาบชุดหนึ่ง อย่างกระจ่างแจ้ง กระบี่ทอง9เล่ม อาศัยจิตสำนึกคอยชักนำ ก็จะก่อรูปร่างอย่างสมบูรณ์แบบ อานุภาพต้องยิ่งใหญ่จนเหลือเชื่อแน่นอน หลัวเฟิงแค่ศึกษาเบื้องต้นก็เข้าใจเลยว่า ถ้าเรียนรู้เพลงดาบชุดแรกอย่างกระจ่างแจ้ง จะนำพาประโยชน์ใหญ่หลวงในอนาคตได้ขนาดไหน หลัวเฟิงทอดตามองไปนอกนครอลหม่านที่อยู่ห่างออกไป ฝึกฝนมานานจนเหนื่อยล้าไปหมดแล้ว ออกไปดูนอกเมืองบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้ทูตเสื้อดำเคยบอกว่านครอลหม่านมีของวิเศษอยู่3อย่าง ของวิเศษอย่างที่3ได้อธิบายไว้บนแผ่นหินจารึกนอกประตูเมือง หลัวเฟิงรู้ดีว่าสภาพของตัวเองในเวลานี้ไม่สามารถฝึกฝนต่อไปได้ จึงตัดสินใจรีบไปยังประตูเมืองแห่งหนึ่งของนครอลหม่าน เพื่อรู้ให้ชัดว่าของวิเศษอย่างที่3คืออะไรกันแน่ ของวิเศษอย่างที่1การเฝ้าสังเกตหลักการผันแปรของจักรวาลแรกเริ่ม ของวิเศษอย่างที่2ป้ายอลหม่านทั้ง52ป้าย ของวิเศษอย่างที่3คืออะไรกันแน่ ตำหนักโบราณกินพื้นที่กว้างขวางหนึ่งแห่งในนครอลหม่าน ออกไปให้หมด มนุษย์วานอนร่างกำยำโบกมือ ครับอาจารย์ อมตะชนและเจ้าแคว้น10คนที่อยู่ด้านล่าง พากันทำความเคารพ ก่อนที่จะแยกย้ายกันออกจากตำหนัก หลัวเฟิงนั่นไม่ได้ซื้อเคล็ดวิชาโลหิตลอยล่อง เจินเยี่ยนอ๋องนั่งอยู่บนเก้าอี้ขมวดคิ้ว พร้อมกันนั้นจิตสำนึกสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ AI เขาเป็นสมาชิกแดนลับปฐมบท สมควรจะได้รับคะแนน 10,000 คะแนนไปแล้ว ว่าไงนะ เขาใช้มันหมดไปตั้งแต่แรก พอรู้จากคอมพิวเตอร์ AI เรื่องการแลกคะแนนของหลัวเฟิงก่อนหน้านี้ เจินเยี่ยนอ๋องรู้สึกพูดอะไรไม่ออก นี่ดันเอาไปแลกกับคัมภีร์ลับเงาล้ำลึก เจินเยี่ยนอ๋องส่ายหน้าด้วยศักยภาพของเขาในตอนนี้ ไม่มีความจำเป็นต้องแลกคัมภีร์ลับเงาล้ำลึกเลย ควรจะแลกเคล็ดวิชาที่เสริมพื้นฐานมากกว่า สิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองถึงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เจ้าเด็กคนนี้ดันเอาคะแนนไปแลกหมดรวดเดียว นี่มันช่าง มันช่าง เจินเยี่ยนอ๋องจู่ๆก็ขมวดคิ้ว ยุ่งละสิ เด็กอัจฉริยะอย่างเหลียนลั่วยังต้องใช้เวลาตั้งหลายหมื่นปีกว่าจะเข้าใจเพลงกระบี่ทั้ง108ชุด การทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานของหลักวิถีพลังงานต้นตอมันยากกว่าการเรียนรู้วิชาเสียอีก มันเป็นบททดสอบถึงความสามารถในการเรียนรู้ สภาพจิตใจ และความลึกล้ำของการหยั่งรู้หลายๆมิติ ถ้าไม่ใช่สุดยอดอัจฉริยะมันยากจะได้ผล ตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าได้เข้าใจหลักการของสายมิติทีละชั้น ในอนาคตผลสำเร็จก็จะสูงมาก จุดนี้สุดยอดนักรบทั้งหลายในอาณาจักรจักรวาลทั้ง 1,008 แห่ง ใครบ้างไม่รู้ แต่ต่อให้รู้ วิธีนี้ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลาย เพราะมีเงื่อนไขในเรื่องความสามารถในการเรียนรู้ สภาพจิตใจ และระดับความหยั่งรู้ การหยั่งรู้สายมิติอย่างสมบูรณ์จนเกินบรรยาย เริ่มจากการหยั่งรู้สายมิติต้องสูงพอ เพราะถ้ายังไม่อาจหยั่งรู้หลักพลังงานวิถีต้นตอสายมิติ แล้วจะไปศึกษาเรียนรู้ได้อย่างไร ส่วนเรื่องของความสามารถในการเรียนรู้และสภาพจิตใจนั้น ระหว่างการศึกษาค้นคว้าจะต้องรักษาความใจเย็น ความสงบอยู่ตลอดเวลา ถ้าวู่วามเพียงนิดเดียว ทุกอย่างก็ล้มเหลวหมด ความสำคัญของสภาพจิตใจ แค่นี้ก็คิดได้แล้ว ยิ่งเป็นการอธิบายหลักการของสายมิติ ความสามารถของการเรียนรู้ก็ต้องสำคัญยิ่ง หนทางสายนี้สำหรับนักรบส่วนใหญ่แล้ว มีแต่จะทำให้วันเวลาอันยาวนานสูญเปล่า ขนาดเหยียนมั่วอันดับหนึ่งของศึกอัจฉริยะยังต้องใช้เวลามาหลายหมื่นปี ผู้มีพรสวรรค์ที่ด้อยกว่าหน่อย อย่างเช่น เจียงม่อ อ้ายเฉิน อูก้าอาจต้องใช้เวลาหลายล้านปี ส่วนนักรบที่เก่งกาจทั่วไปต่อให้อายุขัยของเจ้าแคว้น1,000 ยุคก็ยังไม่สำเร็จ ยังไงเสีย30 ปีในนครอลหม่านนี้ก็มีความสำคัญสำหรับเขามาก แต่ว่าเขาได้รับบทเรียนเล็กน้อย เสียเวลาไปสักหลายปีก็คงไม่เป็นไร เจียนเยี่ยนอ๋องส่ายหน้า ให้เขาหัดจดจำไว้บ้างว่าการซื้อของล้ำค่านั้นไม่ควรใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายโดยที่ยังไม่รู้วิธีใช้ที่ดีที่สุด เจินเยี่ยนอ๋องไม่เอาเรื่องนี้มาใส่ใจอีก ต่อให้เขาให้ความสนใจในตัวหลัวเฟิง แต่การเป็นเพราะความที่อยู่ในค่ายกระแสเดียวกัน แค่พอได้สะกิดหน่อยก็พอแล้ว ยังไม่ต้องถึงกับต้องไปวุ่นวายอะไรเพื่อหลัวเฟิง หลัวเฟิงในเวลานี้ยังไม่คุ้มที่จะให้เขาทำอย่างนั้น นครอลหม่าน กำแพงเมืองยาวต่อเนื่องจนไม่เห็นจุดปลาย ประตูเมืองเปิดออก มีนักรบเข้าๆออกๆ อยู่เป็นระยะ หลัวเฟิงเองก็เดินออกไปนอกประตูเมืองด้วย แผ่นศิลาจารึกล่ะ หลัวเฟิงยืนอยู่หน้าประตูเมือง ทอดตามองยาวไปตามท้องทุ่งสุดสายตา ทุกกระแสอลหม่านครอบคลุม แต่แล้วเขาก็หันหัวไปทางซ้าย มองเห็นศิลาจารึกแผ่นใหญ่ยักษ์ บนศิลาจารึกมีตัวอักษรสากลจักรวาลสลักไว้อย่างถี่ยิบ เนื้อหาอธิบายถึงของวิเศษอย่างที่สามของนครอลหม่าน ยานทิพย์อลหม่าน หลัวเฟิงตาเป็นประกาย เนื้อหาบนศิลาจารึกประมาณว่า ยานทิพย์อลหม่าน จักรวาลเมื่ออยู่ในสภาวะแรกเริ่ม จะให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีรูปร่างหน้าตาประหลาดนัก ถูกเรียกชื่อชั่วคราวว่า อสูรอลหม่าน อสูรอลหม่านแต่ละตัวมีศักยภาพแข็งแรงหรืออ่อนแอแตกต่างกัน แต่ทุกตัวเกิดมาก็มีความเชี่ยวชาญหลักวิถีพลังงานต้นตอบางอย่าง บางตัวเชี่ยวชาญมาก บางตัวเชี่ยวชาญน้อย เมื่อสังหารอสูรอลหม่านแล้ว อสูรอลหม่านจะผุพัง สลายกลายเป็นกระแสอลหม่านจำนวนมาก กับจุดแสงสีเขียวมรกตจุดหนึ่ง จุดแสงมรกตนี้ก็คือแกนกลางของอสูรอลหม่าน อสูรอลหม่านไม่มีวิญญาณ มีแต่จุดแสงชีวิตนี้ จุดแสงชีวิตนี้ถูกตั้งชื่อว่า ยานทิพย์อลหม่าน ขอเพียงแค่เสพยานทิพย์อลหม่านเข้าไปในตัว วิญญาณของผู้เสพก็จะดูดซับและเกิดการเปลี่ยนแปลง จนสอดคล้องกับหลักวิถีสายมิติมากขึ้น หลัวเฟิง เสียงเสียงหนึ่งทำให้หลัวเฟิงที่ยังอ่านรายละเอียดของศิลาจารึกไม่ครบ หันกลับไปมอง ไกลออกไป คนเถื่อนหลงจุนกำลังพุ่งลงมาจากฟ้า กระแทกลงบนพื้นดังตุ่ม แล้วเดินมาหาหลัวเฟิงทั้งเท้าเปล่า หัวเราะลั่น ฮ่าฮ่า หลายวันมานี้ไม่เคยเห็นนายออกมาเลย นี่เตรียมจะออกนอกเมืองไปล่าอสูรอลหม่านด้วยหรือ นายต้องระวังหน่อยนะ เพราะพวกที่ไล่ล่าอสูรอลหม่านตายกันไปหลายคนแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 458 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ